ตื่นมากที่น้องพลอยบอก ที่พี่กำลังเป็นอยู่เนี่ย พี่กำลังร้อนรนแล้ว อาจจะไปกู้หนี้ยืมสินก็ได้ เขาพูดในความเป็นไปได้มันเป็น vibration ที่จะไปดึงดูดอะไรแบบเนี้ย ตอนนั้นคือตื่นเลย ตื่นเลยแล้วทีนี้ใช้อะไร ใช้ทรัพยากรในตัวเรานี่แหละ หนึ่งเรารักษาอารมณ์ ความปิตินั้นไว้น้องพลอยพูดคำนี้อันที่สองเนี่ยความปิติคืออาหารของจักรวาลคุณจดไปเลยนะ อารมณ์ความซาบซึ้งปิติเห็นคุณค่าเนี่ยคืออาหารของจักรวาล แล้ว พอครูเอาทรัพยากรคือเอา ความรักทั้งหมดเอาพลังของเราทั้งหมดข้างในออกมาพูดอ่ะพูดเองอ่ะ ว่าเราต้องการอะไรน้องพลอยบอกทำได้ไม่มีอะไรที่ไม่ได้ มันจะมีข้อจำกัดบางอย่างที่เราคิดไปเองว่าจะไม่ได้
มนุษย์ทุกคนแม่งมี limit ของตัวเองเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วมันมาจากอะไรรู้ไหมมันมาจากการเลี้ยงดูมันมาจากสื่อที่เราเสพมันมาจากทุกเรามองเรา
อืม
observe เราสังเกตเห็นสิ่งรอบข้างว่ามันเป็นยังไงแล้วเราคิดว่ามันต้องเป็นแบบนั้นกับเรา
อืม
เช่นอย่างคุณน็อตเนี่ย สังเกตว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะต่อรองได้อะ
อืม
คือดูแล้วแบบหมดหนทางแล้วอ่ะก็เลยรู้สึกร้อนรนใจเพราะคิดหาทางไม่ออกกูหาทางไม่ออกแล้วตอนนี้
อืม อืม เพราะผู้ช่วยครูก็บอกว่าไม่ได้ เขาทำแล้วมัน
เห็นไหม
เขามีประสบการณ์มันไม่มีทางได้
ปรึกษาผิดคนนี้คุณ
อืม
เจ๊งเลยนะพลอยพูดคำเดียวเลยนะคุณต้องปรึกษาให้ถูกคนนะ
อืม
ถ้าให้ดีที่สุดปรึกษาหัวใจตัวเองแล้วต้องฝึก train ตัวเองให้อยู่ใน flow ด้านบนคุณจะได้จูนความฉลาดที่ไม่สิ้นสุดอะ
อืม
ความฉลาดที่มันเป็นความฉลาดภายในตัวของคุณจริงๆอะ แล้วอันนั้นนะคำตอบ มันจะออกมาเลย
มันง่ายจนแบบ เหมือนน้องพลอยบอกมันคิดไปเอง มันง่ายถึงขนาดที่ว่าคือ อารมณ์นะรักษาความซาบซึ้งปิติน้ำตาไหลไม่ต้องสนใจว่าเราจะดูอ่อนแอมันเป็นความซาบซึ้งอ่ะ น้องพลอยบอกนี่อาหารของมันพี่เลี้ยงมันไว้นะพี่เลี้ยงมันไว้นะแล้วไปคุยกับเขาเลยโอเค โหเป็น mastermind ที่แบบสุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยคุณต้องมีเพื่อนอย่างนี้ไว้สักคนอ่ะคุณ สุดยอดเลยอ่ะตอนคุยเนี่ย แทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ค่ะคุณน็อต คุยได้มีอะไรบอกได้นะคะ
แล้วคุณ
ไม่ต้องมีไอเดีย
พลอยจะบอกว่าเนี่ยที่ครูน้อยกำลังเป็นน่ะมันเป็น energy ของความที่ มองไปอีกทางแล้วไปอีกเส้นหนึ่งแล้วแต่ถ้าคุณสมมุติถ้าคุณยังไม่ได้รู้ข้อมูลพวกนี้สมมติว่าคุณยังไม่ได้สมมติยังไม่ได้ฟังจากพลอยหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
แล้วคุณไปดิวกับเขา แค่ดิวคุณยังไม่ดิวเลย
เราออกนอกเส้นทาง
แต่พอคุณเอา energy ของความปิติกูไม่แคร์อะไรแล้วแต่กูมีความสุข
อืม
กูไม่แคร์ทุกอย่างมันจัดเรียงตัวเองเข้าใจข้อนี้ไหมทุกอย่างมันถูกแผ้วทางไปเองทุกอย่าง
อืม มหัศจรรย์มากเลยน้องพลอย
มันเป็นแรงที่ใครสามารถไปทำแทนได้ไหม